คือโครงการหลักประกันสุขภาพนะครับโครงการหลักประกันสุขภาพซึ่ง รัฐบาลนะครับก็จะอุดหนุนงบนะครับก้อนหนึ่งนะครับเพื่อมาดูแลเรื่องสุขภาพกับพี่น้องโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็จะมีการสมทบในบางส่วนนะครับเพื่อที่จะดูแล
ให้น้องเขาไปเสียบให้หน่อย
รักษา นะครับ
ชาร์จแบตนะ
ดูแลพี่น้องเรานะครับให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ พี่น้องครับก็ต้องขอเรียนอย่างนี้ว่า ใน ช่วงที่จะถึงเร็วๆวันนี้ นะครับก็จะมีกิจกรรมที่มีความสำคัญกับพี่น้อง นะครับก็คือ ในวันที่สองกุมภาพันธ์ นะครับห้าเจ็ดนะครับก็จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับ ก็ ผมเองในฐานะที่เป็นประธาน คณะอนุกรรมการการเลือกตั้งประจำอำเภอหนองสองห้องนะครับ ก็ได้ดำเนินการนะครับตามขั้นตอนตามระเบียบกฎหมายนะครับ มาอย่างต่อเนื่องนะครับณปัจจุบันนี้นะครับบัตรเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะก็มาถึงที่อำเภอแล้วตอนนี้ก็กำลังประทับตาบัตรเลือกตั้งกันอยู่อยู่นะครับฝากพี่น้องนะครับได้ตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ในหน่วยของพี่น้องเรานะครับว่า นะครับพี่น้องลูกหลานใครมีบัญชีใครมีชื่อผู้มีสิทธิ์บ้างนะครับถ้าบางท่านนะครับมีชื่ออยู่แต่ว่าไปทำงานต่างจังหวัดหรือไปทำงานที่อื่นนะก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องนะครับได้โทรศัพท์บอกกล่าวนะครับลูกหลานเรานะครับซึ่งมีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับให้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์โดยพร้อมเพรียงกันอย่าให้เสียชื่อตำบลโนนธาตุนะครับน้อง นะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วที่มีการเลือกตั้ง นายกและสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุมีผู้มาใช้สิทธิ์ถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ต้องไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเก้า นะครับพี่น้องนะครับ ครั้งนี้ต้องไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเก้า นะครับแล้วก็เผอิญผมก็ได้เรียนกับทางท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านว่า ในการ ที่จะให้พี่น้องมาใช้สิทธิ์มากๆเนี่ยนะครับก็เลยได้ทำโครงการ นะครับประชาสัมพันธ์รณรงค์การเลือกตั้งนะครับโดยที่จะสนับสนุนเรื่องรางวัลให้ตำบลให้หมู่บ้านนะครับที่ประชาสัมพันธ์เชิญชวน ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นะไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็จะมีรางวัลให้สามรางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นเงินสดหรือของมีของที่มีมูลค่า ห้าพัน บาท รางวัลที่สองนะครับเป็นเงินสดหรือของรางวัล สามพัน บาท รางวัลที่สาม เป็นเงินสดหรือของรางวัล สองพัน บาทนะอันนี้เรามีสองประเภทประเภทที่หมู่บ้านชุมชน นะครับที่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งน้อยกว่าสามร้อยคน อีกประเภทหนึ่งก็คือหมู่บ้านชุมชนที่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมากกว่าสามร้อยคนนะอันนี้ก็ผมได้ประชาสัมพันธ์ผ่านทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับไว้แล้วนะครับก็ฝากเชิญพี่น้องด้วยนะครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยพร้อมเพรียงกันนะครับก็ คิดว่านะครับ บัดนี้นะครับก็คงได้เวลา นะครับอันสมควรแล้วนะครับผมก็ขอ เปิดนะครับ แผ่ป้ายเปิดโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนธาตุณบัดนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
กับเป็นเชิญท่านอำเภอ ได้เปิดแผ่ป้ายนะครับ แล้วก็ ลั่นของชัยครับท่านหัวหน้าส่วนครับทุกท่านครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ่ะเออ ถ่ายถ่ายถ่ายรูปให้หน่อยเอา
ถ่ายวิดีโอป่ะครับ
เอาวิดีโอพี่พี่กดให้แล้วไปไปถ่าย
ครับครับขอบคุณท่านนายอำเภอหนองสองห้อง ท่าน ร้อยโทปิชาพลภูมิพานิช ท่านวรจิตหนองแก่ สาธารณสุขอำเภอหนองสองห้องแล้วก็ หัวหน้าส่วน ทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลโนนธาตุ ก็ต้องกราบขอบคุณทุกๆท่านนะครับไว้ณโอกาสนี้ครั้งหนึ่งครับ